อ่าสวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับคลิปจุติครับรอบนี้จุอิ <laughs> จุอิจุอิบ้าเลยจุติ เอส นะครับครั้งที่สาม เริ่มมาเลยดีกว่านะครับ อัพ perk เหมือนเดิม เอ่อ อัพมั่วไปแล้วกันนะครับ อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเอาอีกทีนึงเว้ย มา โอ้กุญแจม่วง อัพมายันเวลห้าสิบเพิ่งเจอกุญแจไอ้บ้า อ่ะเริ่มเลย ปรับ ตกลง อือหือ อะไรดูเงียบนาน ใจไม่ดีเอามาเลยเว้ย เปิดแรกโอ้โห เนจาวูเอามาทำมะเขืออะไรเนี่ย นะไปดูหมวกกันดีกว่าครับปึ๊บ งอ เดี๋ยว ย้อนหน่อย ทำไมมันแลดูเต็มหัวไปหน่อย อ่าเออก็โอเคนะ อ่ะงั้นขอตัด part ไว้เท่านี้แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม